ที่โรงเรียนเพื่อนเรียอกยอ่อยในหมู่บ้านนี้เบ้าหน้าดีสุดถ้าเป็นลูกสาวบ้านอื่นน่ะโบเบสเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อมีลูกคนเดียวคุณแม่ไม่ลูกกัมพากระเป๋าแต่งหน้าซับซอบเนี่ย นี่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะมือสมัครเล่นนี่นะลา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 ตโอยอย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อเดี๋ยวจะอัดคลิปการแต่งหน้าแข่งกับโมเมนั่นโมเมนี่โมฮอกสวัสดีค่ะวันนี้มาเข้าเก็บอุ่นใจการแต่งหน้านะคะ เขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วง,ง่ายมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วดูปานิชาค่ะไม่มีคิ้วเขียนคิ้วเป็นโกงนึกถึงคันสอนไว้ค่ะคันสอนนี้ต้องเป็นคันสอนพระรามเท่านั้นนะคะวาดขึ้นเหนือเหนือครึ่งหนึ่งของหน้าผากค่ะถ้านึกไม่ออกเป็นคันสอนให้นึกถึงสะพานพระรามแปดค่ะ สีชมพูพริ้งสกัดพร้อมกันชมพูพริ้งขอบนะคะลาลาลาการแปดแก้มมือซ้ายต้องยิงในสุดแขนมือขวาตามมาหนึ่งสองวปัปดสามเอาใหม่นะคะหนึ่งสองวปัปดสามต่อไปการทาปากค่ะปากมีเท่าไหร่ให้ทาเหนือขึ้นไปสามนิ้ว ทำตาให้เป็นุูกเต๋า <c oughs>